จอมไพรใจเพชร บทประพันธ์ของสิงขอน ตอนที่ 46 สายจัด ทุกคนก็มาถึงรังหมาในซึ่งรณภพกับอิงเป็นคนนำเมื่อมาถึงต่างก็ต้องแปลกใจไปตามๆกันโดยเฉพาะรณภพกับอิงนั่นก็คือไม่เห็นหมาในแม้แต่ตัวเดียวบ่งบอกว่ามันย้ายรังที่อยู่ไปแล้วหรือไม่ก็ถูกผู้มีอำนาจล้นฟ้าสั่งเก็บหมาในฝูงนี้จนหมดสิ้น คนทั้งหมดขยับเดินเข้ามาในซอกหินลึกเข้าไปอีกต่างก็ใจระทึกเพราะคาดหวังว่าจะเจอหีบทั้ง10ที่เต็มไปด้วยมหาสมบัติซึ่งแค่หีบเดียวก็พบมหาสมบัติล้ำค่าจนประเมินราคามิได้แล้วที่เหลือจะมีอีกขนาดไหนต่างก็ใจเต้นโครมครามไปตามๆกัน ในที่สุดอิงก็พาทุกคนมาถึงที่ซึ่งเธอใช้เป็นที่หลับนอนมา10 กว่าปีต่างก็รู้สึกสมเพชเวทนาสาวปริศนาที่ต้องมีชะตากรรมอยู่อย่างสัตว์ป่าทั้งๆที่เป็นคนชัดๆนี่ที่อยู่ของอิงอย่างนั้นเหรอดาลัดถามขึ้นเสียงสั่นเครือค่ะอิงนอนที่นี่แม่หมานอนข้างนอก นี่มันลังหมูหมาชัดๆนี่ว่าต่างก็หลุดปากเป็นเสียงเดียวกันและสังเวชต่อหญิงสาวทำให้ทุกคนลืมเรื่องหีบสมบัติไปชั่วครู่หลายคนบันทึกภาพด้วยมือถือกันยกใหญ่ส่วนโยโกะกับโยชิดะนั้นบันทึกด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยไว้ตลอดเวลารณภพรีบบอกกับทุกคนพวกเราอย่าเพิ่งจับต้องสิ่งของในนี้ตามที่ตกลงกันมาแล้วนะครับเพราะหลักฐานเพียงนิดเดียวจะพาไปสู่แสงสว่างได้ ทั้งหมดจึงได้แต่ใช้สายตาเท่านั้นในการค้นหาสิ่งของภายในก้นโพรงหลืบหินแห่งนั้นซึ่งมีที่นอนปูด้วยขนสัตว์สีเทาแดงเป็นอีกหนึ่งปริศนาที่อิงเอาขนสัตว์เหล่านี้มาจากที่ใดซึ่งเป็นทั้งเครื่องนอนกางเกงและยกทรง น้องอิงเอาขนสัตว์เหล่านี้มาจากไหนต่างก็ยิงคำถามดาริกากับดาลัดช่วยกันถามซ้ำ เพื่อให้อิงเข้าใจคำถามแล้วเธอก็บอกว่าแม่หมาช่วยกันหามาเธอบอกชัดถ้อยชัดคำ แค่นี้ผมก็พอจะเดาออกแล้วล่ะครับแม่หมากับพวกคงล่าสัตว์เหล่านี้มากินเนื้อจนหมดเกลี้ยงเหลือแต่หนังกับขนหนานุ่มพอแห้งแล้วก็เอามาให้น้องอิง เหม็นไหมยูมิถามอิงพยักหน้า อิงเอาตากแดดแม่หมาช่วย แม้สาวปริศนาจะพูดสั้นๆทุกคนก็เข้าใจโดยตลอดบ่งบอกว่าเธอเพิ่งมาทำเอาเมื่อตอนโตมีความรู้สึกนึกคิดขึ้นนั่นเอง รณพจน์เปิดโอกาสให้ทุกคนซักถามด้วยคำถามง่ายๆสั้นๆดาริกากับดารัตช่วยแปลคำถามและคำตอบจึงทำให้รู้อะไรอะไรมากขึ้นเขาขยับเข้าไปในก้นโพรงซึ่งมืดสลัวใช้ไฟฉายสาดส่องแล้วก็ต้องใจระทึกเมื่อพบเข้ากับกระโปรงเด็กนักเรียนเก่าคร่ำคร่าขาดวิ่นห้อยติดแง่งหินและพบเสื้อด้วยแต่เป็นสีมอมอขาดวิ่น เสื้อเด็กนักเรียนนี่ว่าแต่ขาดวิ่นเก่าเปื่อยยุ่ยเต็มทีเขาค่อยๆปลดเสื้อแทบไม่เป็นเสื้อนั้นลงมาแล้วขยับออกมาที่สว่าง พบหลักฐานแล้วครับเท่านั้นเองคนทั้งหมดก็ฮือฮามาที่เขาถามเป็นเสียงเดียวนั่นอะไร แทนที่รณภพจะตอบเขากลับถามไปที่สาวปริศนา น้องอิงนี่อะไรอิงขยับเข้ามาจ้องดูนิดหนึ่งแล้วก็บอกเสื้ออิงเท่านั้นเองรณภพก็พอใจในคำตอบเขาบอกกับทุกคนอีกครั้งมีชื่อนามสกุลและก็อักษรย่อของโรงเรียนด้วยแต่เปื้อนฝุ่นแทบจะมองไม่เห็นผมขอมอบให้คุณโยโกะใช้กล้องส่องไฮเทคดูครับหมวดดาวกับทุกคนช่วยดูด้วย โยโกะรับเสื้อเด็กนักเรียนเก่าคร่ำคร่าขาดวิ่นเปื่อยยุ่ยไปอย่างแผ่วเบาแล้วไปที่สว่างโดยนายตำรวจหญิงทั้งสี่ตามติดเพื่อดูชื่อสกุลแล้วก็อักษรย่อของโรงเรียน เลขาส่วนตัวของนายธนากะกับลูกสาวงัดเอากล้องส่องแบบขยายแล้วภาพจะปรากฏที่จอเล็กหลังกล้องนั้นนายตำรวจหญิงช่วยกันอ่านเสียงดังนาลินีประวิตรวงศ์อักษรย่อโรงเรียนวท อิงหูผึ่งทันทีเมื่อตำรวจหญิงช่วยกันอ่านชื่อนั้นแล้วเธอก็นึกทบทวนจากนั้นเธอก็โพล่งออกมาชื่ออิงหนานบุญตันขยับเข้ามายืนตรงหน้ารณภพเอ่ยเสียงรัวเร็วเป็นอันว่าเราได้ชื่อนามสกุลแล้วส่วนอักษรย่อโรงเรียนนั้นประเดี๋ยวให้คุณโยโกะเอาเข้าอินเทอร์เน็ตก็ออกมาให้เราเลือกซึ่งก็ใกล้ความจริงเข้าไปอีกเราพักเรื่องของอิงไว้ก่อนไปเรื่องหีบโอเคนะครับ ครับพี่หนานตามผมมาครับ จากนั้นรณภพก็พาทุกคนเดินไปตามช่องแคบของซอกหินซึ่งเดินเรียงเดี่ยวเท่านั้นข้างบนเป็นเพิงหินยาวเหยียดทำให้ที่อยู่ของอิงและหมาในไม่ต้องโดนฝนแต่กลับรับลมที่หลงเข้ามาตลอดเวลาทำให้ที่อยู่สาวปริศนาไม่เหม็นอับเพราะอากาศถ่ายเทเย็นสบายทั้งวัน รณภพเอ่ยกับเพื่อนต่างมิติเมื่อในคลองจักสุเห็นภาพกายละเอียดขอบใจว่าจิตที่มึงทำให้หมาในหายไปหมดกับเรื่องชื่อสกุลอันเป็นชาติกำเนิดของน้องอิงแค่นี้ก็พบลู่ทางสืบเสาะได้แล้ว ไม่เป็นไรยิ่งกว่านี้กูก็ต้องถามเพื่อมึงไอ้เพื่อนยากบอกนิดนึงงานทุกอย่างย่อมมีอุปสรรคแต่คนอย่างเพื่อนแก้ได้อยู่แล้วกูต้องไปก่อนละท่านไม่ให้กูช่วยอะไรมึงอีกเพราะท่านจะดูน้ำหน้าคนอย่างมึงที่ทำอะไรอะไรด้วยตัวเอง ไปให้นานๆนะเว้ย คุณพูดกับหนานบุญตันถามเพราะรู้เรื่องกายละเอียดของจิตจามอนแต่ต้นแล้วครับไอ้ผู้กองจิต จากนั้นเดินได้ระยะทางราวๆ30 เมตรรณภพก็พาทุกคนมาถึงก้นโพรงและทุกคนต้องใจระทึกเมื่อสายตาทุกคู่เห็นหีบไม้สักทั้ง10 หีบอย่างชัดเจนตามที่รณภพบอกวางเรียงรายอย่างเป็นระเบียบแม้ก้นโพรงจะขมุกขมัวก็ตามที เจอหีบแล้วหลายเสียงโพล่งขึ้นอย่างดีใจหลายคนโผผวาเข้าไปโดยอัตโนมัติกลับต้องชะงักเท้าเมื่อรณภพร้องห้ามเสียงดังอย่าเข้าไปร้อยเอกอภินันท์ฉุนจัดห้ามทำไมวะก็อีแค่เข้าไปดูใกล้ๆแค่นั้นไม่ได้ไปทำอะไรสักหน่อยผมห้ามคุณก็ต้องหยุดสิครับหยุดทำไมวะ ที่นี่และเข้าของที่นี่ผมเป็นคนค้นพบคุณต้องให้เกียรติผมถ้าผมไม่ให้เข้าไปก็ต้องไม่เข้าไม่มีเหตุผลใดที่คุณจะมุทะลุแต่นายมันเหลิงมากนะรณภพ พันเอกถนัดรีบห้ามทัพอภินันท์หยุดเดี๋ยวนี้เลยคุณถอยออกมา ท่านครับรณภพมากันท่า ผมบอกให้ถอยก็ต้องถอยทุกคนด้วยพันเอกถนัดหันมาทางหนุ่มน่านคุณห้ามทุกคนเข้าใกล้ในรัศมีเท่าไหร่ ไม่จำกัดหรอกครับแต่เวลานี้ต้องถอยออกห่างให้หมดรณภพบอกพร้อมกับจ้องเขม็งไปที่ช่องว่างระหว่างหีบที่3กับที่4นับจากข้างนอกเข้าไปข้างในแล้วสิ่งนั้นก็ปรากฏชัดมันชูหัวโผล่ที่หีบสูงศอกกว่าพร้อมกับแผ่แม่เบี้ยพังพานขนาด2ฝ่ามือกลางฟู่เฮ้ยงูร้อยเอกอภินันท์ตะโกนสุดเสียงเพ่นอ้าวก่อนใครๆงูจงอางหนีเร็วผู้ใหญ่โด่งโพล่งขึ้นอีกคนเพราะรู้จักงูประเภทนี้ดีแล้วก็เพ่นอ้าวกลับทางเดิม คำว่าจงอางสะกดให้ทุกคนเพ่นโดยไม่ต้องเตือนซ้ำ ทว่ารณภพยังยืนอยู่ที่เดิมห่างจากหีบเหล่านั้นเพียง 7-8 เมตรแค่นั้นเองรณภพระวังด้วยหลายเสียงตะโกนเตือนเขายังคงยืนนิ่งจ้องมองจอมอสรพิษซึ่งชูคอพร้อมที่จะฉกกัดผู้ที่รุกล้ำเข้าไปหนุ่มนั่นต้องใจระทึกยิ่งขึ้นอีกเมื่ออีกตัวโผล่ขึ้นใกล้ๆกันชูคอสูงเท่าตัวแรกแผ่แม่เบี้ยพังพานขนาดพอๆกัน นี่พวกมันจะเข้ามาผสมกันที่นี่นี่ว่าเมื่อวานยังไม่เจอเลย ดาลิกาได้สติรีบย้อนกลับมาแล้วเข้าไปยืนข้างหลังรณภพนายจะทำยังไงก็มันคุณดาวถอยออกไป แล้วให้ดารัตมาแทนอย่างนั้นเหรอนี่ไม่ใช่เวลามากระเนกกระแหนผมนะเอาก็ฉันมาเคียงข้างนายกลับไล่ฉันก็เข้าใจแบบนั้นนะสิผมเป็นห่วงคุณเพราะจงอางไม่ได้มีตัวเดียวมันมีอีกตัวหนึ่งคุณดูให้ดีๆสิเธอเพ่งสายตาตามที่เขาบอกแล้วก็ต้องโพล่งขึ้นเบาๆจริงด้วยมีมาเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งมันมาทำไมที่นี่กิจกรรมพิเศษเพราะปกติแล้วมันไม่ค่อยจะอยู่รวมกันแบบนี้หรอกกิจกรรมพิเศษอะไรหื่นกันบ้าเธอทุบกลางหลังเขาเสียงดังเปิกผมเห็นส่วนหางและลำตัวของมันเริ่มรัดกันแล้วนี่มันเข้ามาผสมพันธุ์กันในนี้หรอครับแล้วนายจะเอายังไง มีสองวิธี วิธีหนึ่งผมจะจัดการมันทั้งสองให้แหลกเละไปเลย วิธีที่สองเรารอมันจนกว่าจะผสมพันธุ์เสร็จ จากนั้นมันทั้งสองก็จะต้องไปตามทางใครทางมัน ยิ่งเห็นคนมากๆแบบนี้มันเพ่นแน่ แต่ต้องเสร็จกามกิจซะก่อน คุณจะเอาวิธีไหน หนุ่มนั่นโยนให้นายตำรวจสาวสวยช่วยตัดสิน รอนะสิ3 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ นายรู้ได้ยังไง ผมอ่านชีววิทยาของงูมาทุกชนิด ดาริกาลังเลในที่สุดก็บอก ฉันขอไปปรึกษาท่านผู้ใหญ่ทั้งสามก่อนนะ และจะมาบอกนายอย่าเพิ่งทำอะไร ฮือเธอเพ่นอ้าวไปนานเกือบ5 นาที กลับมาหาเขาอีกครั้งพร้อมทั้งนำมติมาอีกด้วย รอนท่านผู้ใหญ่ให้นายตัดสินใจเอง ฉันว่านายตัดสินใจไว้รอแล้วใช่ไหม ใช่ นายจะรอ3 ชั่วโมงกว่าจนพวกมันหนีไปแล้ว ไม่ ดาริกาเบิกตากว้าง แปลว่านาย ใช่ พวกเรามีตั้งหลายคนป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆนี้อาจจะพลาดถูกมันกัด ผมตัดไฟตั้งแต่ต้นลม คุณถอยไป คนใจร้าย เธอถอยพร้อมกับตำหนิเขา รณภพเดินเข้าไปได้ระยะ เขาเห็นแต่ในหนังสือเท่านั้นที่จงอางผสมพันธุ์กัน มันจะรัดกันเป็นเกลียวชูหัวขึ้นพร้อมๆกัน คล้ายๆเล้าโลม ล้อกันและก็หลบกันไปมาตลอดเวลา ทันใดนั้น จงอางซึ่งลำตัวรัดกันอยู่พุ่งเข้าใส่รณภพด้วยความสามัคคีของทั้งคู่ที่มนุษย์มาขัดขวางพริบตานั้นเจ้าหนุ่มน่านคว้ากระบองโลกันเหน็บอยู่ที่หูขวายืดยาวออกมาเมตรกว่าฟาดกระหน่ำผ่ามาเข้าไป ในพริบตานั้นเช่นกันราวกับท่อนเหล็กขนาดเท่าแขนฟาดด้วยผู้มีพลังมหาศาลเสียงดังหนักๆเห็นอีกทีหัวงูจงอางทั้งสองแหลกเละเลือดแดงฉานกระเซ็นติดหีบไม้สักเหล่านั้นแล้วร่วงลงพื้นไม่มีดิ้นบิดเกลียวเช่นงูตัวอื่นให้เห็นเขาเหน็บกระบองโลกันไว้ที่เดิมพึมพำออกมา อโหสิกรรมให้ข้าด้วยพวกเองถึงฆาตแล้วจริงๆถึงได้มาสมสู่กันอยู่ตรงนี้ นาทีต่อมาคนทั้งหมดรีบมาต้องใจระทึกเพราะเป็นจงอางขนาดใหญ่ตัวเท่าน่องอีกตัวเล็กกว่าหน่อยนึงยังอยู่ในสภาพที่ลำตัวส่วนล่างรัดกันตามพฤติกรรมที่งูใหญ่ชนิดนี้ผสมพันธุ์ส่วนหัวของงูทั้งสองแหลกเละด้วยกันทั้งคู่ไม่ผิดโดนทุบด้วยท่อนเหล็กขนาดเท่าแขนจากแรงทุบที่มหาศาล คุณพระคุณเจ้าหัวเละทั้งคู่เลย ที่อื่นมีถมถืดไม่ไปผสมพันธุ์เสือกมาอยู่กันที่นี่เละสิ นึกว่างูเจ้าที่เฝ้าหีบสมบัติที่แท้เป็นงูธรรมดาที่นัดกันมาหื่น ต่างโจษจันกันไปต่างๆนานา นายธนกะหันมาทางรณภพเทพเจ้าน้อยแผลงฤทธิ์อีกแล้วสิครับมันจำเป็นเขารับสั้นๆไม่ยอมอธิบายอะไร โยโกะรีบถามคุณใช้อะไรตีพวกเราไม่ทันเห็น อาวุธที่มีพลังแรงสูงบอกไปแค่นั้น ทว่าเลขาส่วนตัวนายธนกะกลับชงนชงายเพราะมองไม่เห็นอาวุธ พันเอกถนัดกับหนานมุนตันถึงกับถอนใจลึกๆเฮ้อเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนะและที่ตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นที่ของใคร จากนั้นซากจงอางทั้งสองจึงถูกลูกหาบช่วยกันใช้เชือกรัดลากออกไปปรากฏว่าตัวที่ใหญ่กว่าเล็กน้อยยาวถึง4 เมตรอีกตัวสั้นกว่าเล็กน้อยลูกหาบช่วยกันตัดหัวมัดห้อยหัวลงเพื่อให้เลือดออกจนหมด แล้วก็แล่เนื้อเอาไปเป็นอาหารอย่างแน่นอนลูกป่าเห็นของป่าย่อมไม่ทิ้งให้สูญเปล่า นายธนกะพันเอกถนัดหนานบุญตันและทุกคนขยับเข้าไปใกล้หีบแต่ไม่กล้าผลีผลามแม้แต่ร้อยเอกอภินันท์เพราะจงอางตัวเท่าน่องแผ่แม่เบี้ยขนาดเท่าสองฝ่ามือกลางยาวตั้ง 4-5 เมตรเห็นกันจะจะขนหัวลุกใจจึงระทึกไม่ยอมหายใครโดนกัดก็จบเห่แน่ ยังมีอะไรอีกไหมรณภพหนานบุญตันถามเสียงสะท้านก็คงจะไม่มีแล้วล่ะครับ นี่ไม่ใช่งูเจ้าที่ที่เฝ้าทรัพย์ใช่ไหมคุณรณพันเอกถนัดถามไม่หรอกครับมันเข้ามาผสมพันธุ์กัน ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ทำอะไรมันแต่นี่จนด้วยเกล้าครับ นายธนกะหันไปสั่งการกับโยโกะ คุณบันทึกภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวด้วยข้าท่านรณภพเข้าประชิดหีบแรกที่ชำรุดพร้อมกับบอกแก่ทุกคน หีบที่ชำรุดเนี่ยอิงเอาของมาจากที่นี่ ทั้งหมดกรูเข้าไปรุมล้อมทันทีใช้ไฟส่องกราดกันจ้าละวันเพื่อเห็นกับตาว่าจะมีอะไรอีกที่อยู่ในนั้นซึ่งหีบไม้สักใบนี้ฝาส่วนหัวแตกอ้าออกนายธนกะรีบออกคำสั่งต่อโยชิดะผู้เป็นบุตรชายใช้เครื่องตัดกุญแจ เดี๋ยวเดียวเท่านั้นกุญแจก็แตกอ้าโยชิดะจึงล่าถอย รณภพเปิดสิ หนุ่มนั่นขยับเข้าไปเปิดฝาหีบไม้สักเก่าคร่ำคร่าตามคำสั่งของนายธนกะแล้วล่าถอยออกมานิดนึงไม่ได้ดูว่าในหีบใบนั้นมีอะไร นายธนกะพันเอกถนัดหนานบุญตันทลาเข้าไปชะโงกดูต้องหันมามองหน้ากันราวกับนัดพร้อมกับหลุดปากออกมาเป็นเสียงเดียวกันเอ๊ะอะไรกันนี่ ทั้งหมดจึงกรูกันเข้าไปต้องหลุดปากเป็นเสียงเดียวกันอีก เครื่องปั้นดินเผา สีหน้าสีตาของคนทั้งหมดรวมทั้งนายธนกะพันเอกถนัดหนานบุญตันแสดงออกถึงความผิดหวังที่ในหีบไม่มีมหาสมบัติเพชรนินจินดาให้เห็นอย่างที่คิดกันแต่แรกมีแต่เครื่องปั้นดินเผาฝีมือหยาบๆเป็นรูปคนโทโบราณปากสั้นอ้วนฉุขนาดใหญ่เท่าเด็กทารกบรรจุอยู่3อันเท่านั้น และหีบแรกที่ชำรุดมีร่องรอยคนโทหายไป1อัน รณภพกลับนิ่งเฉยไม่ออกอาการผิดหวังใดๆทั้งสิ้นเขาใช้ความคิดหนักทำไมหีบสมบัติกลายเป็นหีบบรรจุคนโทโบราณอ้วนจ้ำม่ำไปได้ ต่างก็โจษจันการระงมโดยเฉพาะร้อยเอกอภินันท์ถึงกับโผงผางออกมาบ้าที่สุดหีบบรรจุมหาสมบัติพม่าอินเดียกลายเป็นบรรจุคนโทโบราณอ้วนเต้ไปชิบแม่งเซ็งระเบิดเลยเว้ย ผู้ใหญ่ทั้งสามหันหน้าปรึกษากันทันทีแล้วก็มีมติให้เปิดดูอีก2หีบโดยโยชิดะใช้เครื่องมือไฮเทคตัดกุญแจหีบที่2ถูกเปิดออกสิ่งที่อยู่ในนั้นก็ปรากฏต่อหน้าคนทั้งหมดนั่นก็คือเครื่องปั้นดินเผาเป็นรูปสัตว์4ชนิดช้างม้าวัวและควายขนาดเท่าเด็กทารกบรรจุในหีบเพียง4ชนิดเท่านั้น หีบที่3ถูกเปิดออกเป็นเครื่องปั้นดินเผารูปฟักทองขนาดใหญ่เท่าเด็กทารกบรรจุ4ชิ้นเช่นเดียวกัน หลายคนหยิบจับและอุ้มดูจึงรู้ว่าน้ำหนักแต่ละอย่างนั้นราวๆ20 กิโลกรัมเขย่าดูก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งสิ้น นายธนกะเรียกประชุมทันทีเมื่อพร้อมหน้ากันแล้วจึงเอ่ยขึ้น ผมรู้ว่าทุกคนผิดหวังที่เป็นแบบนี้ผมขอให้ทุกคนวิพากษ์วิจารณ์ดู ผู้ใหญ่โด่งเอ่ยขึ้นบ้างผมว่าต้องทุบดูข้างในจะต้องมีของมีค่าครับท่านทูต ร้อยเอกอภินันท์แย้งผมว่าไม่น่าจะมีอะไรหรอกเพราะเครื่องปั้นดินเผาพวกนี้ต้องเข้าเตาเผาร้อนมากนะครับขืนเอาอะไรใส่ไว้ข้างในแล้วล่ะก็ถ้าเป็นโลหะเช่นเงินทองมีหวังหลอมละลายหมดถ้าเป็นอโลหะเช่นเพชรนินจินดาก็จะแตกร้าวใครจะไปซ่อนอะไรไว้ แค่เครื่องปั้นดินเผาแค่นี้ดูแล้วไร้ราคาค่างวดไม่น่านำเอามาฝังมิดชิดแบบนี้นะคะแต่ดิฉันดูแล้วต้องมีเงื่อนงำอย่างแน่นอนท่านทูตวราพรเอ่ยขึ้นนายธนกะพยักหน้ารับ จริงอย่างที่ผู้กองอภินันท์กับผู้หมวดวราพรว่า หนานบุญตันหันไปทางรณภพ ผมว่าคุณรณจะต้องให้คำตอบที่ดีแก่พวกเรา สายตาทุกคู่หันไปจับจ้องใบหน้าหนุ่มน่านเป็นตาเดียว รณภพถอนใจเบาๆ ผมขอพูดกับน้องอิง ดาริการีบพาสาวปริศนามาส่งให้ทันทีแล้วก็ยืนฟังอยู่ด้วย น้องอิงพบของในหีบนั่นครั้งแรกเป็นรูปอะไร อิงฟังและคิดนิดหนึ่งแล้วชี้ไปที่รูปคนโท ของเล่นน้องอิงอยู่ในนั้นใช่ไหมเธอพยักหน้ารับ เฮ้อแต่อิงเอาทุบ ชี้ไปที่สันหินรณภพจึงสรุปให้หัวหน้าคณะรับทราบ เชื่อว่าของมีค่าจะอยู่ในเครื่องปั้นดินเผาครับอย่างที่น้องอิงบอกแต่ผมยังสงสัยว่าเอาใส่เข้าไปได้ยังไงโดยที่ของมีค่าไม่เสียหายไม่โดนความร้อนแผดเผาอย่างที่ผู้กองอภินันท์ว่า ท่านให้คุณโยโกะกับคุณโยชิดะใช้เครื่องตรวจโลหะดูได้นี่ครับ ตรวจแน่แต่ผมอยากทราบว่าพวกเขาทำกันยังไงโดยที่ของมีค่าไม่เสียหายเอาคนโทอันนี้ทุบกับหินอย่างที่น้องอิงทำดูสิรณภพ นายธนากะออกคำสั่ง รณภพจัดการทันทีท่ามกลางสายตาทั้งหมดที่จ้องดูแทบไม่กระพริบกันเลยทีเดียว ตุบ เสียงคนโทอ้วนเตี้ยปากสั้นโดนรณภพเอาทุบเข้ากับสันหิน ทันทีทันใดนั้นส่วนที่เป็นดินเผาแตกอ้าออกเห็นข้างในเป็นขี้เลื่อยคลุกกับขี้เถ้าผสมกับชันสนพอกเป็นก้อนกลมเท่าลูกมะพร้าวห้าวโตๆรณภพรีบบอกกับหัวหน้าคณะ ผมเข้าใจว่าขี้เลื่อยผสมขี้เถ้าฉาบด้วยชันสนทำให้กันความร้อนได้ครับข้างในจะต้องเป็นของมีค่าอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะใช่นายธนากะรับไปดูส่งต่อให้หนานบุญตันและอีกหลายๆคนซึ่งก็ลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกัน และในเวลาต่อมา ต้องทุบดูนะท่านทูตจัดการตามนั้น รณภพรับก้อนขี้เลื่อยผสมขี้เถ้าฉาบด้วยชันสนมาจากนายธนากะแล้วทุบกับสันหินอีกครั้งคราวนี้เขาทุบเบาๆแบบกระเทาะเปลือกไข่ต้ม จนในที่สุดขี้เลื่อยผสมขี้เถ้าก็กระเทาะออกจนหมดสิ่งที่อยู่ข้างในห่อหุ้มด้วยเยื่อไม้บางๆคล้ายๆกระดาษสาหนุ่มนั่นค่อยๆแกะเยื่อไม้หนานุ่มนั้นออกจนหมดสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าทุกคนต่างก็หลุดปากเป็นเสียงเดียวกัน มงกุฎเล็กนายธนากะรับไปดูและก็ต้องเอ่ยเสียงสถาน ผมเพิ่งเคยเห็นมงกุฎขนาดเล็กมีในสารบบด้วยหรือโยโกะมีค่ะท่านแต่ดิฉันมีความรู้เรื่องมงกุฎเล็กนี่น้อยมากต้องให้คุณนรณภพชี้แจง หัวหน้าคณะรีบออกคำสั่งต่อเลขาและลูกสาวตรวจดูซิเป็นเพชรแท้หรือเพชรเทียมตัวเรือนเป็นเงินแท้หรือไม่ สองสาวจัดการทันทีท่ามกลางสายตาของทั้งหมดที่จ้องมองการตรวจแล้วเลขาหุ่นนางแบบก็รายงานเป็นภาษาไทยชัดถ้อยชัดคำเพชรแท้ 100% น้ำงามด้วยค่ะเงินก็เงินแท้ นายธนกะพยักหน้ารับทราบพร้อมทั้งออกคำสั่ง เทพเจ้าน้อยไหนลองว่ามาสิมงกุฎน้อยอันนี้เป็นยังไงมายังไง รณภพรับมาซึ่งเป็นมงกุฎสำหรับครอบมวยผมผู้หญิงพลิกไปมานิดนึงแล้วก็เอ่ยเสียงนุ่มทุ้มด้วยความมั่นใจ ผมอ่านพบในสารานุกรมเสรีดูแล้วมงกุฎองค์นี้เหมือนกับมงกุฎเพชรพระราชินีวิกตอเรียมากขอย้ำอีกทีว่าคล้ายๆนะครับ ถ้าองค์จริงทางสหราชอาณาจักรเรียกว่า Small Diamond Crown สร้างเมื่อปีค.ศ. 1870 หรือปีพ.ศ. 1413 ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวของไทยเราของต้นแบบนั้นสูงเพียง10 เซนติเมตรเส้นผ่าศูนย์กลาง9 เซนติเมตรตัวองค์มงกุฎทำด้วยเงินฝังเพชรล้วนจำนวน 1,187 เมตร ต่างก็จ้องมองที่มงกุฎกันเขม็งแล้วหลุดปากออกมาเป๊ะเลย ของต้นแบบเรียกว่ามงกุฎทรงสวมมวยพระเกศาก็ไม่ผิดนักตอนนี้ถูกนำไปเก็บไว้ที่หอคอยแห่งลอนดอนส่วนมงกุฎองค์นี้คงจะสร้างเลียนแบบเพราะการสร้างมงกุฎนั้นส่วนใหญ่แล้วจะมีต้นแบบแทบทั้งสิ้นพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือสร้างจากมงกุฎองค์ก่อนๆแต่เพิ่มเติมในหลายๆส่วน แล้วเส้นทางที่มาอยู่ที่นี่ล่ะเทพเจ้าน้อยช่วยสันนิษฐานด้วย โยชิดะรีบพูดแทนบิดาครับผมขอคาดเดาว่าในช่วงที่อังกฤษปกครองพม่าราวๆ ปีพ.ศ. 2367 ถึง 2491 อังกฤษจะต้องตักตวงเอาเพชรพลอยในพม่าอย่างมหาศาลเพราะมีให้ตักตวงมากมายช่างทำมงกุฎก็คงมาตั้งโรงงานทำในพม่าเสียเลยโดยเลียนแบบจากของจริงพอทหารญี่ปุ่นบุกพม่าเพื่อตีอังกฤษตอนที่ถอนทัพกลับก็นำติดมาด้วยอย่างที่เรารู้กันเมื่อมีของมีค่ามากมายอยู่ในครอบครองเพื่อความปลอดภัยทหารญี่ปุ่นก็ใช้กรรมวิธีซ่อนในเครื่องปั้นดินเผารูปสัตว์ต่างๆแล้วก็ผลไม้อย่างที่เราเห็น โอ้เป็นเช่นนี้นี่เอง ต่างก็เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง นายธนากะเรียกประชุมระดับชั้นผู้ใหญ่แต่ก็มีลูกชายลูกสาวและเลขาส่วนตัวร่วมประชุมด้วยทางร่องหินห่างออกไปเล็กน้อย ที่เหลือปราดเข้ามารุมล้อมรณภพคุณรอนลงแบบนี้เครื่องปั้นดินเผาแต่ละอันจะต้องมีของมีค่าอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหม พิสมัยถามขึ้นก่อนใครผมก็ยังไม่แน่ใจครับนายคิดว่าท่านโทษจะทำยังไงกับของมีค่าเหล่านี้ดาริกาถามบ้างก็ตกเป็นของทางการไทยตามกฎหมายเพราะอยู่ในราชอาณาจักรไทยครับหมวดดาว โอ้ยของมีค่ามากมายแบบนี้มันน่าจะเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่ไหนสักแห่งเฉพาะนะเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ดูได้เห็น ดาริกาถอนใจ ก็น่าจะเป็นแบบนั้นรณภพเห็นด้วย ผู้ใหญ่โด่งแหวกเข้ามาถามเป็นเสียงกระซิบ อีก8 หีบคงมีของมีค่าอื้อเลยอาจารย์ ผมก็เดาไม่ออกผู้ใหญ่อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้เช่นอะไรล่ะอาจารย์ ลูกหาบ ลูกหาบยิงคำถามพร้อมๆกัน ผมก็เดาไม่ออกคอยดูกันต่อไปดีกว่าผมขอตัวไปคุยกับน้องอิงมีเรื่องจะถามอีกหลายเรื่องเลยรณภพเดินจากไปดื้อๆอิงหรือนลินีประวิตรวงศ์ซึ่งนั่งห้อยเท้าครุ่นคิดอะไรที่สันหินด้านนอกต้องหันขวับมาพร้อมกับหลุดปากพี่ลอนน้องอิงดูสีหน้าไม่ดีเลยคิดอะไรอยู่ไหนบอกมาสิอิงพอจะคิดออกอะไรรณภพถามเสียงรัว อิงมีพ่อเหมือนพี่ลอนแล้วยังไงอีกแม่เหมือนพี่ดาวพ่อชื่ออะไรเหรอสาวปริศนาทำท่าเค้นคิดนิดหนึ่งพ่อเจนแม่ล่ะ เธอทำท่าครุ่นคิดแล้วก็บอกแม่แอน อิงมีพี่น้องไหมพี่น้องทำท่าคิดแล้วก็โพล่งออกมาพี่ออนแล้วน้องล่ะสั่นหน้าไม่ดาริกากับดาลัดเดินตรงเข้ามาหาทั้งสองรณภพรีบบอกสองในตำรวจน้องอิงนึกชื่อพ่อแม่กับพี่สาวออกแล้วเหรอหนุ่มน่านรีบบอกชื่อทั้งสามงั้นทุกอย่างงวดเข้ามาแล้วนะดาริกาว่าดาลัดเสริมขึ้น เสร็จจากเป้าหมายสองเราจะต้องจัดการเรื่องน้องอิงให้เสร็จสิ้นนะรณภพครับแต่ว่า เดี๋ยวคุณมีกังวลเรื่องน้องอิงใช่ครับดาลัดสิ่งที่ผมกังวลก็มีเพียงเรื่องเดียวคือพ่อแม่ของน้องอิง นายกลัวพ่อแม่ของน้องอิงจะไม่ดีพอดาริกาเอ่ยก็ใช่เกิดพ่อแม่เป็นนักการพนันเงินทองก็จะหมดลงในเร็ววันหรือไม่พ่อแม่แยกทางกันหรือพ่อแม่เสียชีวิตไปหมดอะไรทำนองนี้ทำให้ผมเป็นห่วงกังวลไปหมดจริงของคุณนะแต่ฉันว่าน้องอิงพบวิบากกรรมมา10 กว่าปีคงหมดเวรหมดกรรมไปแล้วและก็คงพบแต่สิ่งดีๆบ้างฉันเชื่อแบบนั้น ดาลัดออกความเห็น จากนั้นคนทั้งสี่ก็ถูกเรียกไปรวมตัวกันที่เดิมหนานบุญตันเอ่ยขึ้นพวกเราหารือกันแล้วและก็มีมติออกมาเป็นเอกฉันท์คือจะไม่ทุบเครื่องปั้นดินเผาโดยพลการจะเชิญเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมาหลายๆฝ่ายและก็ทุบต่อหน้าทุกท่านท่านทูตก็จะไม่ใช้เครื่องมือในการตรวจหาโลหะอะไรทั้งสิ้นพรุ่งนี้เช้าคณะต่างๆฝ่ายบ้านเมืองก็จะมารับเอาของทั้งหมดถือว่าหมดหน้าที่ของเรา แล้ว ผู้ใหญ่ไม่ต้องกลัวท่านทูตธนกะจัดสรรเงินค่าคอมมิชชั่นแก่พวกเราทุกคนแต่ท่านกับทีมงานของท่านจะไปคำนวณคืนนี้แหละ งั้นผมขอถือโอกาสพักงานสัก2 วันเพื่อนำน้องอิงสู่อ้อมกอดของพ่อแม่ได้เลย ฉันไปด้วยดาริกาสอดขึ้นดาลัดขยับตามดิฉันด้วย เอาเป็นว่าคุณ3 คนหนานบุญตันหยุดคำพูดลงกลับมีเสียงดังมาจากข้างหลังผัวเมีย ใครพูด ดาริกาตวาดแวดทันที หนานบุญตันรีบห้ามทัพก่อนที่จะมีการต่อยปากกันเกิดขึ้นเอาละเอาละเสียงนกเสียงกาอย่าถือสาเป็นอันว่าเอาตามนี้แหละคืนนี้เราจะแขวนถุงนอนดักแด้กันที่นี่เลือกเอาก็แล้วกันตามแง่งหินหรือจะแขวนแบบนอนเอียงก็ตามถนัดพักผ่อนกันตามอัธยาศัย ทั้งหมดจึงแยกย้ายกันไปตามคำสั่งเพราะเป้ติดหลังทุกคนอยู่แล้วจะแขวนถุงนอนดักแด้ที่ไหนก็ทำได้ในทันที